วันนี้ชวนอัปเดตความรู้ใหม่นะครับว่าภูเขาไฟจริงๆแล้วก็สามารถกระตุ้นการสร้างน้ำแข็งได้ ทั้งๆที่มันก็ดูไม่เกี่ยวกันเลย โดยนักวิจัยนะครับก็ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากดาวเทียมตรวจอากาศของ NASA กว่า สิบ ปี เพื่อศึกษาว่าภูเขาไฟนี่มันไปกระตุ้นการสร้างเกล็ดน้ำแข็งบนอากาศได้ยังไงครับและผลลัพธ์ก็คือขี้เถ้าภูเขาไฟที่พวยพุ่งออกมานั้นนะครับมันดันไปเกาะกับเมฆประเภทหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเซอรัสจนกลายเป็นน้ำแข็งโดยเมฆเซอรัสนี้นะครับก็เป็นเมฆแผ่นบางๆครับมีลักษณะเหมือนใยอะไรบางอย่างเต็มไปด้วยผลึกน้ำแข็งอยู่สูงก็ประมาณ หกถึงสิบสอง กิโลเมตรเหนือพื้นดินครับขี้เถ้าที่ลอยไปรวมกับเมฆเซอรัสได้ทำให้ผลึกน้ำแข็งที่เดิมอยู่กับเมฆนั้นย้ายมาเกาะกับขี้เถ้าแทนซึ่งทำให้เมฆเซอรัสบางลงและมีผลึกน้ำแข็งตกลงมาครับแต่ว่าข้อมูลที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็ยังเป็นเพียงโมเดลเท่านั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงก็อาจจะต้องรอดูครับว่าในอนาคตอาจจะมีการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่เกิดขึ้นเราก็อาจจะรู้ได้ครับ